ไม่รู้อะเดี๋ยวก็รู้อะ
ขอเล่นภาพเคลื่อนไหวก่อนไม่ได้พี่ขอภาพเคลื่อนไหวต่อนะ
ไม่รู้ว่าจะ
โอเค
เออโอเคได้
ไม่ไม่เอาเปลี่ยนอันดี
ไม่นี่แหละก่อน
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
ให้มันเป็นเลย
อันนี้แบบเดิมไหมนี่
ใช่แบบเดิมแบบเดิม
แบบเดิม
ภาพเนื้อเรื่องต่อ
แบบเดิม
<chuckles> ยังยังติดใจอันที่พี่วาดอยู่เลย
ไม่พี่ว่าอันเนี้ยอันนี้มัน มันมันมันไม่เหมือนเท่าไหร่นะพี่ว่า
<chuckles> มันไม่หนุกแต่มันเซอร์ไพรส์ไงพี่
มันมันแค่ว่าต่อกันต่อกันแล้วเราเอามารวมมันเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆอะ
ใช่ใช่ ใคร เธอขอสานฝันรถเทนให้ต่อ <chuckles> เร็วแล้วนึง <coughs> อยากวาดอันอื่นละ <chuckles> โอ้ย ถอดิ <coughs>
พี่อีฟบอกว่าเหมือนคนอื่นหมดเลย
<chuckles> ศิลปะอันดับหนึ่ง <chuckles>
เออ
ไม่รู้เนาะว่ามันต้องทำอะไรเนาะ
ไม่รู้มันจะเอาโล่หรือเปล่า ย้อนกลับไหม
<chuckles>
ตั้งใจกันจังเลยเนาะคุณน่ะ
<chuckles> ตายฉันจะตาย <chuckles> โอ้ยหนอ มันคืออะไรวะเนี่ย
มีจินตนาการในการวาดรูปซะด้วย
อ๋อ เอ้าอะไรวะ <coughs> มันลงสีไงวะ ไม่ลงสีไงอะ เอ้า จะลงสีอะ <chuckles> วาดไม่ทัน วาดไม่ทันอ่ะ เติมแต่งก่อนได้ปะ
ทันอยู่
เติมแต่งก่อน <chuckles>
โอ้ยวาดอะไรนานเดี๋ยวนี้
เอ้าไม่ทัน
โอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยพวกกูขอร้องเถอะโดเรมอนเป็น เป็นโรคเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกดิอย่าบอกดิอย่าบอกก็ดีอย่าบอกก็ดี
อะไรดิ
ใครเขาแบบโอ้โหกลับไปเป็นปหนึ่งอีกครั้ง <chuckles> <chuckles> อะไร อะไรวะเนี่ย
อะไร
ใคร ใครเขากลับไปเป็นปหนึ่งอีกครั้ง เราต้องสร้างเนื้อเรื่องต่อ
ใครก็ไม่รู้
<coughs> น่ารักชิบหายเลย <chuckles>
เอ้ามือไปเลื่อนจอออก
ไม่พี่แบมมันเลื่อนกลับได้
เข้าใหม่ได้ที่โอเค
<coughs> ขี่รถชนแม่งเลย ใครเขาวาดสวยยังวะ <chuckles> สุดยอดอะ ต้องวาดตามให้เหมือนนะ <coughs>
ถ้ามันเล็กลงอ่ะทำยังไงอะ
แล้วเราต้องวาดตัวเดิมไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง คือเราว่า
แล้วแต่แล้วแต่เราคือเราต้องวาดตามเนื้อเรื่องเดิมเนื้อเรื่องเราเขียนอะไรเราเราเจอวาดอะไรเราก็เขียนอันนั้นตามอะ
คือพี่แบมคือเออ เออ <chuckles> อย่างพี่แบมเจอโดเรมอนพี่แบมก็แบบโดเรมอนกำลังดูดกัญชาอยู่พี่แบมก็ไปห้ามอะไรเงี้ยก็ได้ <coughs> ไปอันต่อไปกดเลยครับกดส่งเลยฮะเหลือคนหนึ่งอะใครอะ
ที่
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อย่างเข้าใจอ่ะ
กูต้องมานั่งทำอะไรเนี่ยใครเขาทำอะไร
อะไรนี่
<chuckles> โอ้กูจะตาย
อะไรที่เป็นอะไร
จะตาย <chuckles> โอ้ยหนอเอ็นไม่รู้ว่าจะเอาอะไรวาดต่อ <chuckles> เขาวาดอะไรของเขาก็ไม่รู้โอ้ยอีพออีแม่ข่อย <chuckles> อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะเอาศิลปะเกียรติสี
<chuckles>
ถ้าใครมันวาดรูปเก่งจังวะ
<chuckles> นั่นน่ะสิ <coughs> วาดผิดแม่งเลย โอ้ยจะวาดยังไงวะไม่ไม่รู้เลยอะ โอ้ยเนาะ
ตั้งใจเกินแต่ละคนอะ
เอ้ยมันหนึ่งดิ ไปครับส่งครับนี่ <laughs> ต้นไม้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย พี่ยิ้มไม่เอาตัวเดิมนะพี่
อะไร
พี่ว่ายังไม่สุดเลย
พี่อย่าเอาตัวเดิมนะ
ก็เดิมอะไร
ไอตัวไอตัว โอ้ยเนาะ
รู้ได้ไงว่าเป็นพี่
ก็ก็มันขึ้นชื่อไงตอนสุดท้ายอะว่าใครวาด อันแรก
แต่
เฮ้ยเติมขาก่อนเติมขาก่อนเออทันทัน เหี้ยไอเนี่ย
อะไร
ใครเข้าวาดหู
รูปหาอะไรนี่
อันนี้รู้ ดีเทนแน่
อะไรวะเนี่ย
ครับ
ไปไหนอ่ะ
อะไร
ไม่คือเรนจะต้องทำอะไรเนี่ยเอาเอาตัวนี้ก็ได้วะ
ไปไหนนี่ กูถามก่อนรูปนี้ไปไหน
เฮ้ย
มึงจะไปไหน
แล้วแล้วคือประเด็นมีคนบอกว่าใครวาดรูปเก่งคืออะไร
เออเทก็อยากรู้เหมือนกัน ไม่คือเราเห็นไม่ได้ไงพี่
แล้วตอนนี้พี่หมุนอะ เอ้า พี่ออกเกมเฉยเลยอะ
เข้ามาอีกได้พี่ ไม่รู้ว่าจะวาดอะไรอะ
คือคือประเด็น เอาพี่ออกห้องไปเลยอะเดน
เอา
ทำไม
เอา พี่เข้ามาใหม่ไม่ได้เหรอ
เขาก็ออกไปแล้วเข้าใหม่ได้เลย
หรอ
อืม
ก็เป็นหัวห้องอะดิ
โอ้เขียนไม่เป็น
เข้าได้ เข้าได้
อะไรวะกูไปต่อไม่ได้เลยรูปนี้
อยากเห็นน่ะ อัดคลิปให้ดูหน่อยนะเออนี่จะได้ได้ละ
ไม่พี่แจ๊คเข้าได้นี่
ได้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  อะไรวะ
ไม่เอกำลังขำอันของเทน <coughs> เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่มี detail อะไรมาเลยอันแรกอะ อันที่ <laughs> โอ้ยกูท้อ อ่ะเสร็จแล้วเทนเสร็จแล้ว <coughs> ไม่รู้
อ่ะเสร็จ
อ่ะของพี่แจ็คคนแรก
เสร็จเสร็จ พี่หมุนอยู่อะแป๊บนะ
โอเคโอเค เห็นไหมพี่เอฟมันจะเรียงกันอะเห็นไหมพี่แจ็คพี่เอฟเทนแล้วก็พี่แบม ของใครขึ้นก่อนอะไรเงี้ย
แล้วคนอื่นยังไม่เสร็จหรอ
ไม่เสร็จแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
ว่าเสร็จกันหมด
อยู่หน้าอยู่หน้ารอแล้วเนี่ยแล้วหน้าสรุปผลแล้วเนี่ย
พี่ก็จะอยู่หน้าสรุปผลแต่มันไม่มีอะไรขึ้นให้พี่อะ
ใครเป็นหัวห้องพี่อีฟเป็นหัวห้อง
พี่เป็นหัวหรือเปล่า
พี่อีฟเป็นหัวห้อง
ฮะ
พี่อีฟเป็นหัวห้อง
จะทำไง
พี่เป็นหมอเนี่ย
พี่พี่ไม่ต้องกดอัตโนมัติไม่ต้องกดอัตโนมัติอัตโนเอาอัตโนมัติออก
ทำไง ทำยังไง
เพราะว่า เพราะว่าเขาออกห้องเมื่อกี้ไงตัวเองก็เลยได้เป็นหัว
แล้วทำยังไงอ่ะ
แล้วก็กดเริ่ม
กดแสดงพี่
แต่ก็เป็นคนกด
กดแสดง
ตัวเองกดเปิด
กดคำว่าแสดง <coughs>
กดแสดงไปเลย
ทำไมกูไม่มีไม่มี
ว่าจบนี่ตกปลาไง
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีเขาโครงเลย
โอ้ยตกปลาเนี่ยเห็นเบ็ดป่ะเห็นเบ็ดป่ะ
อะไร
<laughs> นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วว่าต้นเห็นว่าแล้วว่า
อะไรอ่ะ
ไม่
ต้นอะไร
เนี่ยโคตรงงไอ้คุยอะไรก็ไม่รู้
เออเห็นมันตอบมาได้
นี่ไงวาดต่อวาดต่อไงวาดต่อ พี่แบบวาดอะไรอะ
ตกปลา ไปกินลมชมวิว
<laughs> สิ้นคิดจัด อันต่อไปพี่อัน
ไม่
โอ้โหอันนั้นไม่
ต่อไป
ต่อไม่เป็นอ่ะ
เข้าเลย
อันต่อไปอันต่อไป ของใครอะเฮ้ยของพี่อีฟของพี่อีฟของพี่อีฟไง
เอาไปตัวเองแต่ เต็มต้องเป็นคนกด
โอ้กูรู้แล้วรูปนี้เลย
หัวต้นไม้
พี่ดูพี่ดูของเล่น
พี่จะใจอยู่
ขับรถชนแม่ง
โอ้โหแบบแบบว่าเหรอรูปแล้วแต่โคตรเหี้ยเลย
เหี้ยอะไร
แล้วเหี้ย
อะไร อะไรอะไรนี่อะไรนี่ อันสุดท้ายอะไรนี่ อะไร
ก็
อะไร
อืมก็ที่บอกไงว่าใครมันวาดรูปเก่งแกก็ไม่วาด โอ้เทียนเหรอเป็นคนวาด
เออ
เห็น
โอ้
เห็นวาดไม่ทัน
กูละเหนื่อย
พี่ก็นึกว่า
อยู่มาหอมจะได้หมดเลย
อะไร
อะไรนี่
ทำไมเหลือแค่นี้
ตัวเองทำไมตัวเองวาดได้แค่นี้
ทำไมมันเหลือแค่ โอ้ย เอออีรูปนี้แหละกูว่า <laughs> นี่แหละ นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ
อะไรอ่ะ
เออ อะไร ตัวเองว่านะ เปลี่ยนเกม เกมนี้ไหม
โอ๊ย โอ๊ย
เอาละ
หายใจไม่ออก กูจะตาย
ไม่ไหว
โอ๊ย
แสดงว่า